อืม พูดเอาเลยเนาะ
โหดเลย
หูดเอาเลย
โหดใส่ตาเลย
อืม
พ่อสิเก็บอะไรง่ายดอกหุดซวกหุดซวกแบบ <laughs> พี่รุ่นหมดแล้วมันจะเป็นอีก
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เก็บจ้าเสีย
สวัสดียามแลงด้วยจ้า พาพี่น้องมาเก็บผักติ้วก่อนกลับกระบี่จ้ะนี่ เดินทางมาถึงโคราชแล้วเด้อจ้า บ้านแม่ หรือ บ้าน นายหลีชาแนลช่องน้องชาย ฝากพี่น้องกดติดตามนำเนเด้อจ้า นี่จ้ะ มาเก็บผักติ้วก่อนเมื่อกระบี่จ้ะ เพราะว่ากระบี่บ่มี
ขึ้นใหญ่ขนาดเนาะ
อุ้ย ว่าไง ว่าไงทักทาย
ใช่
<laughs> จ้ะบ้านแม่อยู่พู ย่างมา ขอ บ้านญาติพี่น้องเพื่อนนี่แหละจ้ะ เอามือกินกระบี่พี่น้อง โอ้ในรอบ20 ปีได้มั้งนี่ โอเคเนี่ยบ่เคยกินเลยเลยนี่
บ่เคยกินเลยเหรอ
<laughs> โอเคเนี่ยบ่เคยกินเลยยังไม่ได้กินจักเทื่อเลยนี่จ้ะ สาวติ๊กในรอบ20 ปีนี่แต่ว่าต้องเอาไปซุปกระบี่ด้วยจ้ะเก็บแล้วก็ค่อยเมือ
คนเราขึ้นไปข้างล่างเลยบัด
เก็บยาวแรงจะดอกมันสิหล่นเบิดเลยพ่อวะยามแรงมันบานมันหล่นจ้ะนี่ดิ ดอกซากุระอีสานเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้น
เนี่ยซากุระ
ซากุระอีสานดอกไม้กินได้ดอกผักติ้ว
ยอดนี่ก็ได้บ่นี่
ได้
ใบอ่อน อืม เก่งสิอย่างเทศนี่ มันแดงบ่
ใส่ไข่มดแดงเพิ่นว่า
ใส่หมดแดงใส่เห็ด
ใส่เห็ด
แกงใส่เห็ด
เห็ดบดเห็ดหยังก็ได้
แม่น
โอ้เฮ็ดจะใส่
เห็ดหยังก็ได้
นั่นแหละเมื่อเนี่ยได้ไปเก็บเห็ด
เฮ็ดออก เฮ็ดออกให้กับใครเนาะ
ฝนตกนะ เห็ดไข่จะก็ออกเห็ดไข่เห็ด
เห็ดไข่ก็ออกบ่
ไข่เห็ดน้ำหมาก
อืม
น่าจะออกจ้ะเพราะว่าอยู่กระบี่ตอนนี้ฝนตก
ฝนตก
ถ้าเมื่อทันถ้าเห็ดปวกยังบ่โรยก็จะได้เก็บเห็ดปวกพร้อม
เห็นเขาเก็บอยู่ดิ
ถ้ามันบ่เบิดปะก่อน
จ้า
เห็ดปวกเห็นเขาเก็บอยู่
มันบ่โรยปะ
มาปะเห็ดปวกออกพอดี <laughs> มันออกอีกเรื่อยๆจ้ะมันนี่จะออกแบบนี้ไปถึงสงกรานต์ดีบุดีกลับมันนี่อาจจะได้เก็บเห็ดละโงกอีก
เนาะ ง่ายมันดีละ
ขึ้นไปเลย
เนี่ยมันง่าย
ขึ้นไปเลยโอ้ยอย่าถ่ายไปน้องหมดใกล้ๆจ้ะ
งาเลย เดี๋ยวปีนน่ะมันยากเด้
เอาขึ้นต้นพอ
พาขึ้นมาเก็บ ข้างบนเลยพี่น้อง ซากุระ ซากุระแดนอีสาน ดอกผักติ้วสีขาว
พอกับทีมจริงนี่แหละเนี่ย
ยอดก็กำลังแตก
เราขึ้นบันไดเลย
พอดีเกงใส่เห็ดเนาะคือสิคักยอดอ่อนๆแบบนี้ ผักติ้วงามขนาดเลย
ต่อไปแค่จะเฮ็ดไข่เฮ็ดขี้มูกออก
ติดอยู่ข้างล่าง
แกงใส่เห็ด ได้ทุกเห็ด
นี่เลย
น้ำหมากออก
ดอกเพิ่น ดอกผักติ้ว
ลูกเตะ
นั่นออก
หัวอันไม่เลย
พอเห็นหมู เห็นหมูถ่าย
หัว
ติ้ว
กรุงเทพไปได้
แซ่บเพิ่นว่า
บ่
ลูกใส่เสียไปบ่พัน
นี่ดิ งาเพิ่น มีแต่ใบล้วนๆเลย เอ้ยมีแต่ดอกล้วนๆเลยบ่มีใบเลย <laughs> มีแต่ใบเอ้ยมีว่าพิษว่ามีแต่ใบเปล่าวะที่แท้มันมีแต่ดอก มากเพิ่น มากเพิ่นนี่นะกล้าได้อยู่บ่ หูดไปกล้าลองเบิ่งเนาะ เพื่อเพิ่นติดพี่น้อง เด้ สวยสวย สวยขนาดเลยเดี๋ยวสิพากันเก็บเรื่อยๆพี่น้องเดี๋ยวลองไปเบิ่งกันข้างล่างข้างบนลมมันเย็น สติ๊กรออยู่ข้างล่าง
ไปพี่น้องได้ละ คือเกือบเต็มตะกร้า แวะบ้านแม่มาเอาข้าวแม่บอกเอาข้าวไปกินจ้ะ มาทุกครั้งได้ของกินตลอดค่ะครับ มื้อนี้ยังบ่ได้มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยเดินทาง บ่มีเวลาอัพคลิปจ้ะ เน็ตพอมันมีปัญหาจะมาบ้านเฮาค่ะ มันเป็นเน็ตเติมแล้วมันช้า คอมเมนต์พี่น้องยังไม่ได้ตอบเลยเดี๋ยวกลับกระบี่ค่อยไปไล่กดหัวใจอ่านแล้วจ้ะ ไปเบิ่งจ้ะ ไปตะกร้าพี่
ได้ถุงนึงกับตะกร้านึง งามขนาดท่านนี้ก็ซุปแกงใส่เห็ดเนาะ แกงใส่หอยบ่
แม่ว่าซุป
ซุปใส่หอยซุปใส่หัวหอย หอยขั่วให้แซ่บเลยเนาะ
เนาะได้คือกันได้เอาหอยขั่วมากินนำอยู่จ้ะแต่ก็มาแบ่งให้แม่นำ มาอยากยายอยู่บ้านบอกว่า อยากท้ายๆเลยแม่นแท้หันช่วงมันน้ำแห้งใหม่ๆค่ะคนหาขายอุ้ย ตอนนี้มันอยากเบิดแล้วจ้ะ
เอาถุงใส่น้ำติเอาถุงติ
นี่เนี่ยเอาถุงก้อนถุงก็ใส่ถุง
ถุงน้ำติมาใส่หมดเลยน่ะ
เสื้อผงเสื้อผ้าเข่าของฝากเพิ่นฝากไว้ให้ลูกให้หลานเพิ่น
นะ ซากุระอีสานเราจะได้กินดอกซากุระอีสานแล้ว
เคยเห็นไหมดอกซากุระอีสาน
นี่ได้ต้นมันสวยๆพ่อไปถ่าย
เกิดมาเคยเห็นไหม
นั่นแหละบ่มีใบเลย
ดอกผักติ้ว
ดอกผักติ้ว
หรือดอกซากุระอีสานเพิ่นว่าค่ะ
เก็บออกเด้ออย่าไปแกงใส่เด้อในมันนี่
สิลองไปหว่านไว้แม่นบ่
ลองไปวางไว้เบิ่ง ใส่ตรงนี้เนาะ
จ้า
แล้วกัดให้มันแตกได้ไหม
ใส่นี่เลยแล้วเอาไปใส่ลังโฟมจงบ่เหี่ยว
มันไปเหี่ยว เราจะเดินทางต่อเนี่ย เพราะว่าหนทางยังอีกไกล
เลย โอ้โหโฟกัส
ได้
โอ้มันเกิดหดยุบลงมาด้วยเนาะ
ไปหาเห็ดตัวบัดนี้
มาหาเห็ด
ไปหาเห็ดตัวเนี่ยมันเข้ากัน
<laughs> หาเห็ดมาแกงใส่กันวะ
นี่นะ
บรรยากาศดี นี่เอาแผ่นไปทางนี้
พากันไปเก็บ ผักกาดจ้ะบัดนี้ผักกาดเขียวปีแม่บอกเก็บหัวคันกินอยู่กับพี่
โอ้
เธอลงหลุม
บรรยากาศ มีซาเล้ง
เอ้ฮอด
ถึงนาแล้ว
ได้แล้ว โอ้
โอ้
โอ้ย
ตกหลุมตกหลุมแม่ขี่จักรยานมาฮอดก่อนเลย
เย้ฮอดเฮือนน้อยแล้ว
เอาจอดไว้ใส่
เดี๋ยวได้เหรอเดี๋ยวเป็นบ่
นี่นะ
มันขับง่ายกว่ารถอาหารเนี่ย
จะขับง่ายกว่
เออ
หัดไว้
า
น้องมันบ่ต้องพิงอย่างเด่น
หัดไว้ หัดไว้หัดไว้
เออ
โอ้ยมีตัวน้อยอยู่แล้ว โอ้มารอบนี้เฮือนแล้วแล้ว
เสร็จแล้วรอบนี้
จะตึกลงรถก่อนจ้ะ
สวยขนาดเลยเฮือนน้อย
เฮือนน้อย
เฮือนน้อยในฝัน
<laughs> โอเคสติ๊กเซตแบบนี้จากหลังจ้ะนี่
ง่ายๆ
เอาไว้รับแขก
ตัวเล็กไม่มาด้วย น้องกลัวเยี่ยวแตกเลย
เยี่ยวใส่ตัวเองไหมน่ะ ไปสวนกันจ้ะไปนี่ เก็บผัก แม่เก็บไปรอบนึงเลยแม่ว่าเก็บไปเอ็ดผักกาดดองไว้
ลองไว้ให้ผู้รับ
อันนี้ฮะสิเก็บเมื่อคั้นส้ม คั้นส้ม คอกงัว
หมูไปดองมันงามเด้
นี่จ้ะเงินน้อย ปอกเคนกระเซ็ตแบบนี้จากหลัง ก่อนที่จะเป็นเงินใหญ่จะเอาเงินแบบนี้ไว้อยู่กันกอด งามงามพอดีเป็นตะเพง คอกวัวแต่วัวยังไม่เข้าคอก อะก้มๆพี่น้อง รดน้ำ
โอ้เป็นหมากแล้ว ดากินจู
ไม่ให้ปลูก หมักซีดา ปลูกผักแต่ว่าเก็บไปกินเบิดแล้วจ้ะ เพลงผักแม่ ขนุงคณะ
คันเฮาอันนั้นมันคันเป็นอันนั้นกันเด้ เป็นเพียลงกันเด้
เพี้ยลงต้องรีบเก็บ
ต้องนั่น ถ้ากระล่างออกกันมันบ่เป็นหยังหรอกว่าเพียมันกระล่าง
ได้บ่เป็นหยัง พอดีไปห่อนมืออื่นได้ขั้น
พอดีล่ะบ่นั่น
เพราะว่าบาง เหี่ยวพอดี
เพราะว่าแม่ขั้นไปแล้วเนาะรอบนึง
ไปหมดแล้วเนาะ
มันสิแตกอีกนั่นนี่แม่
บ่แล้ว
บ่
นั่นทิ่มกันด้วย
ที่ถอนเบิ่งนี่นะ
ถอนแล้ว
<laughs> ไอ้อย่างคิดว่ามันสิแตกแต่มันบ่แตกแล้ว
บ่
นี่มันเริ่มห่อเลย
ดูดิ
พอดีเลย
มันห่อแล้ว พ่อบ่หดน้ำไว้มันเลยเหี่ยว
พักไง
บ่หดน้ำมื้อนี้
โอ้โห
มื้อนี้บ่หดน้ำมัน
ใส่กระสอบเลย
ดินทรายเนาะ
ที่แม่ตัดนะใส่กระสอบเลย
เป็นดินทราย
เอาไปดองเม็ดแล้ว
สีดาก็ตกขนาด
หัวน้อย
<laughs> ห่อเลย เอาเลย ก็ฮอด
เป็นอะไรก็อย่ามันเนาะ
ไป
เดี๋ยวไอ้นี่นะ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
เนาะ
เอาไปคั่นส้ม
มัน ไปขั้นคือเก่าเนาะ
จะขั้น
พอดีมาฮอดได้ขั้นกระทบกระแทก ยกขยแยกไป พอดีได้
พ่อก็หดน้ำมันเลยเหี่ยวจ้ะ
บ่ทันเหี่ยวดอกนี่ก็ฮอดเหี่ยวก็บ่เป็นหยังคั่นคือเก่า
เหี่ยวก็พอดีเฮาก็สิบ่ได้หยวบมันโดน
อันนี้เป็นที่เขาทำประกาศดอง
นี่แหละ
เออรอบ
ต้นเดียวกันนี่บะ
เดียวกันเดียวกัน
แม่ตัดน่ะมันงาม นี่มันเขี่ยมันลงแล้วก็มันก็เลยหมูขี้ลายมันพร้อม
แม่เป็ดผักกาด
ที่เป็นประกาศดองเนาะ
เอ็ดแบบผักกาดดองไว้แล้วจ้ะ
คือไปกินมาจากต้นมันจะเชื่อได้
นี่แหละผักกาดเขียวปีนี่แหละ
ได้ น้องน้อยอีกแล้ว
<laughs>
กลับมานาต่อ
เอ้าคือเล่นเลยครับ
<laughs> มาพอดีงัวพ่อได้ลูก อยู่พูน
มาเบิ่งงัวได้ลูกพี่น้อง
มันเบิ่งงัวได้ลูก
เก็บผักแล้วเลย
อันโตนั่นโต
โอ้ยอ่อนโซน
ต่อไปเนี่ยโตสิออกเนี่ย
ที่ออกอีกนิดหนึ่งเนาะ
ตัวใด
เดี๋ยวตัวขาวๆอันเดี๋ยว
นั่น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 
เห็นดิ
สองตัว
คือน่ะ
มีสองตัวป๊าด ออกเดือนเป็นเดือนเลย
สุดยอดเลยเลี้ยงงัว อยู่บ้าน
กลับบ้านเองนะ
ฮะ
มันกลับบ้านเองนะ
เขาคอกเองเนาะ
เดินไปเรื่อยแล้ว
นี่ โอ้ฝุ่นตลบอบอวนเลย
เดินไปเรื่อยๆ
ไงง่องนะ
แล้วตัวเพิ่งเกิดมันยังบ่เกิด
ตัวที่เพิ่งเกิดท่านน่ะอิ๋วนั่นดิตอนทำเมือหัน
ฝุ่น
อ๋อตัวน้อย
นั่นเด้
นั่นดิ
สุดนะ
ตัว
น้อยสุดหัน
อ๋อ
ฮะ
นั่นดิตอนทำเมือเพิ่นยังออดๆอยู่ในท้องยังไม่ทันออกหัน
เนี่ยเขาเกือบชนตัวซ้ำนี่แหละ
เขา รอถ่าเอาน้องเพื่อนน่ะบ่เพื่อนน่ะบ่ออก
เขาเลาะ ที่เราถ้าเอาน้องเพิ่นบ่ออกค่ะทำเมือแล้วเพิ่นออกเขาได้เล่นแล้ว
เล่นเลย แต่ก็ตัวนี้บัดนี้ออกแล้ว
พ่อกำลังเอาใส่รถมาอยู่ครับ
ไป
พอเอาใส่รถได้เลย
พ่อใส่รถมาเองบ่
พี่น้องยังมีอีกตัวหนึ่งเพิ่งได้จ้ะ
พอดีนะ เอาใส่รถมาแล้วเดี๋ยวแม่สิย่างตามมาเลย
น้องยังบ่ออกเลย อ๋อไปใช่เลยแม่มันให้ได้แลดได้ต้องอยู่เว้ย
ยิง
ไปไหน
แม่ใส่เสื้อสีแดง
เล่น
ไปก่อนเลย
ไปน้องอิ๋วไล่วัวเข้าคอกไปถือไม้
เป็นเด็กเลี้ยงวัวสิ เป็นเด็กบ้าน
แม่ย่างไกลๆเพื่อนเลยใส่เสื้อแดง
เป็นเด็กบ้านๆเด็กเลี้ยงวัวดูมื้อนี้
บ่เป็นอย่างดอก มันอยู่บ้านแบบนี้แหละเนาะบ่าวเคนปลูกผักเลี้ยงวัว
ทางนี้ฝนบ่ตกเนาะ
แม่น
ทางนครพนมฝนตกโอ้โหหลงท้องฟ้าสวย
มือนี่บ่เจอ
สวยขนาดบรรยากาศยามแลงพี่น้อง
สวยเนาะ มือนี่บ่เจอ พ่อน้องต้าหรือ ครัวในหลีชาแนล
นายหลี Channel
แม่เป็นลูกแม่นี่แหละจ้ะ ก็เป็นเขาก็ว่าเป็นน้องบ่าวเคนสาวติ๊กเนาะ
ไป ครับ
ฝากพี่น้องไปกดติดตามให้ในเด้อจ้าช่องน้องสิเป็น
ไป โชว์กินเมนูแซ่บๆ
สไตล์ แมนเพราะว่าน้องหาขายกับข้าว ขายอาหาร น้องก็เลยว่าสนใจอยากเอ็ดบ่าวเคนสาวติ๊กอะเอ็ดได้แนะนำเนาะบ่าวเคนเนาะ
ได้ให้คำแนะนำเนาะ
แมนจ้ะพี่น้องก็เขาฝากพี่น้องไปกดติดตาม
เป็นกำลังใจให้นำ
แมนจ้ะ
แล้วก็เรื่องคอมเมนต์โอ้ยที่พี่น้องต้องคอมเมนต์ให้บ่าวเคสติ๊กเดินทางปลอดภัยได้แน่
<laughs>
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกคำอวยพรเลยเนาะ
ขอบคุณล่วงหน้าเนาะ แม่นจ้ะตอนนี้เพิ่งมาถึงโคราชจะแวะบ้านแม่แม่ให้แวะเอาเข้าทุกครั้งที่มาแม้แต่มาเมื่อกี้เนี่ยก็ยังได้เมื่อไปสอบสองสอบ
ครับผม แวะบ่ได้
<laughs> ต้องแวะ บ่าวเคนสาวติ๊กกับบุมีอย่างมาฝากแม่จะมีหอยที่หาเนาะบ่าวเคนเนาะ
อย่างนี้หอยขัว
มี แม่นจ้ะ
มะขาม
จ้ะ นี่แหละแล้วก็ถ้าเป็นหนาเฮ็ดหนาอย่างก็ส่งมาให้แม่กินแบบนี้เนาะ
ไปน้องอิววิ่ง
น้องอิววิ่งแล้วแม่ <laughs> น้องอิววิ่งแล้ว รัดงัวสร้อยละ รัดงัวสร้อยแม่ละ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งพาเบิ่งวัวน้อย
ไป
ร้อนร้อน
เสียงเลยไหม <laughs>
ไปขับซาเล้งครั้งแรก
มาบ้านก็ต้องฮัดต้องมี ฮัดครับ แม่ย่างเอา อยู่ปั่นจักรยานแทน <laughs> พี่น้อง มันเพิ่งได้ใหม่ตัวใหม่ๆเลย วันนี้พ่อว่าโลแต่น้องมันอะไรหรือลูกมันอะไร อีกประมาณ2 ชั่วโมงจะมาจังเสียออกมา นี่ นะ
รถมาปะเนาะ
งัวน้อยบกล้าเข้าใกล้ญาติย่ามัน ให้
<laughs> มันก็ลุกลักลุกลักอยู่
<laughs> ย่ามันให้ย่ามันห่วงลูก
โอ้ได้สมาชิกเพิ่มอีกแล้ว
เนาะ
ดีใจ
มือหันเพิ่งได้ไปได้อีกแล้ว
กับแม่นำวันนี้ได้สมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งตัว
ต้นเดือนปลายเดือน
ตัวเมียพร้อม
เฮงคัก
ตัวเมียแต่ว่าเฮงเนาะ
เฮงเลยตัวเมีย
มันจะได้เพจได้พื้นเนาะตัวเมีย
แม่น
นี่
ได้งัวก็อยากได้แต่ตัวเมียนี่ตัว
ฮะ
ชื่ออะไรดีน้องอิ๋ว
ชื่อน้องอิ๋ว
ชื่อน้องอิ๋ว
ชื่อน้องอิวเหรอล่ามน้องอิวมานำพอดีเลย
ชื่อน้องอิ๋ว
เลียลูกเพื่อนนะ
เรียบร้อยครับบัดนี้ก็สิพากันเดินทางต่อ
แม่ให้อย่างแน่ให้อย่างเพิ่มเนี่ย
แม่ให้เข้า
ให้เข้าประตุ่มสอบนึ่ง
ให้พัก ให้
แล้วก็
ผักกาดดอง
ผักกาดดอง
แบบดองแล้วพร้อม
โอ้หลายอย่างเลย
ผักหวานน้องอิ๋วเก็บ
เก็บผักหวานให้พาเก็บ ดอก ดอกอย่างต้นคลิป
ดอกผักติ้ว
ดอกผักติ้วนี่เดี๋ยวมากินภาคใต้ครับ
ไปแล้วก็กินข้าวจากคุณแม่ต้มไก่
ครับ
น้องอยู่ต้มไก่อ้อแล้วก็นอนไหม
ครับหนอนไหมโอเคกันต้องขอขอบคุณแม่มากๆแล้วก็ทุกผู้ทุกคนเลยครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็คอย support คอยดูแลครอบครัวบ่าวเคนเสมอมาครับขอบคุณมากๆครับ
ยินดีนำทุกๆเรื่องที่ครอบครัวบอกเคนสาวติ๊กเนาะจ้า
แม่นครับเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าไปแบบนี้กินข้าวแล้วก็จะพากันออกเดินทางจ้าเจอกันอยู่กระบี่เนอกมืออื่น
ครับผม